ดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะมื้อนี้มาหอปู่ตาหอปู่ชีวะขาวตอนเช้าๆเนาะครับเนาะพอดีมี เอฟ ซี มาเช้าๆนะครับเนาะติดตามไปพร้อมๆกันครับว่าปู่สิให้ค่าน้ำมันเพิ่นบ่ครับแม่เพิ่นเอาต้นเงินมาถวายปู่เฮานะครับเนาะก็ติดตามไปพร้อมๆกันครับว่าเพิ่นสิส่งค่าน้ำมันอ่า เอฟ ซี ปู่จักบาทก็ติดตามไปพร้อมกันครับ
เอาออกมาอีนั่งหักเนาะ เออเอาที่วิหารมีจริงนะ
จ้า
ไม่ว่าด่วน ว่าด่วนก็ได้ดอกนั่งอยู่นี่ล่ะ
แม่นสะอ่อนเสียงแต่เนาะ
เออ
มีแห้งหัวใจเนาะ
อันฟังยามใดม่วน
คักแน่
ได้ยิน
คือกัน
เนาะ
เสียง
หัวเราะยามนั้น
ว่ามากับว่าได้แบบที่ทำอีพ่อว่าใช่
ขึ้นฮอดกันว่า
เอาอีหยังก็มาถวายพอแล้ว
เอาต้นเงินต้นทองมาถวายพ่อ
เออ
แล้วก็เอาไก่มาตันให้ขึ้นโต๊ะให้ปู
เออเห็น่แล้วเห็นแล้วก็ว่า
จ้า
เอาน้ำเอาน้ำอันแซ่บๆมาน
เอาน้ำเทพ
เออน้ำแซ่บๆหูจักแล้วหวานเจี๊ยบจับใจเนาะเออแต่กินได้เท่าถือว่าแต่งงามไว้ ถือว่าเห็นแปลกๆอีกว่าเนาะ อันนี้ร่วมถวายนะลูกเนาะเอาให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานนะลูกเนาะ
ค่ะอยากหอยอยากสวย สา
อายุวันนะสุขาภาระ
ธุสาธุสาธุสาธุ
จะเริ่มจะเริ่มขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อเฮ็ดอีหยังว่าสมพ่อใดก็ให้ได้เฮ็ดอีหยังว่าสมพ่อรวยก็ให้รวยชื่อหวยก็ขอให้ถูกแล้วลูกเด้
ำสา ธุโอ้ยมา
อนั่นว่า
ปัด
มี
อ้าวว่าดีแท้อีพ่อว่าดีแท้ว่าทางว่า
โชคใส่ตูตูเด้ออีพอเด้อจ้ามีแห้งหลายเด้อได้มากราบปูเนี่ย
คักแน่คักแน่มาลูกเอาเอาขันมาถวาย
อันนี้ค่ะ ของนางลำไยค่ะ
เอาของอีนางรำได
จ้า
ปาดที่เขานางรำได
จ้า
ว่าเปิดตาแทบแต่ชื่อกันนะ คักแน่เนาะ รำไดหวานเจี๊ยบ
เออนั่นว่ะ
ว่ามันธรรมดาความมาหลอกมาไว้
คือหอดอีปูหลายโอ้ย
ว่ามาว่าได้พอยุกไก่ว่าได้ไก่ใจมาหอดแล้วที่เดี๋ยวนี้ว่าทาง
นั่นเดียวนั่นเดียว
ว่ามันมาเป่าอีพอยุกคู่มือว่าทาง
อุ้ย
อ๋อคักแน่คักแน่อ้าถามว่าถึงไม่โชคไม่รักไม่โชคไม่หมานข้อคิ้วไม่หายว่ามึงถามหาโชคหาลาภหาโชคหาอ้ามันก็สิได้หลายใช่ไหม
ว่าสา ธุแน่แน
ป้าที่เขาว่าสิได้หลาย
่จะได้มาห่วมสร้างแดนนรกสวรรค์กับอีพ่อ
ว่ามาจังไรว่าที่หกก็สิได้มาพรแอพรแอ
เออก็จิมาฟ้อนกับอีพ่ออีกคนเดียวสาธุสาธุ
จ้าสา ธุ
ได้มานี่ได้มาแล้วสิได้โชคอีกงวดนี้เอาหน่อยๆสักกันพ่อห้องทอง
สาธุ
เกือบว่าได้ทุนอีพอว่าจังว่า ก็ยังดีอยู่ได้ได้ได้ว่าค่ะ
แม่น จ้าเนาะโอ้
ได้ได้พ่อว่าได้ชมเขาว่า
ย
เออเออ
ฉันว่า เอาดีแล้วลูก อดทนไว้อดทนไว้เดี๋ยวก็ได้รางวัลใหญ่
อย่าให้อดโดนเลยเด้อปูมันสิบ่มี
จะสมบูรณ์ใกล้จะถึงแล้วนะ
มันสิบ่มีต่อลมหายใจ
อีนางบุญรอดว่าไงเอามานี่เอามานี่
สาธุสาธุ
เออ
สาธุ
อีพออีนางรอดตายมากแล้วพอแล้ว เกือบว่ารอดสมชื่อน่ะนะพ่อ
เออ
บุญรอดเกือบไม่รอดนะพ่อนะ
จ้า
ถ้าพ่อไม่ช่วยผลักเสียคือเก่า แต่ว่าหัวนี่ใครแว่พอเออว่าได้จบขึ้นว่า
จ้าบ่ได้จบขึ้น
คักแน่เนาะ
คันมัน
ถามว่าสิมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานไปนั่งถือว่ามีความแข็งแรงหายกับว่ามี
สา ธุสาธุ
ได้ชื่อได้เสียงกับมีนะลูกนะเออให้มี
สาธุสาธุนำกันเด้
จ้า
โชคมีลาภมีโชคมีหมาน
อสา ธุสาธุสาธุ
วัดทุกผู้ทุกคนน่ะล่ะนำมาถวายน้ำพอแล้วลูกแล้วได้ช่วยเฮ็ดช่วยสร้างทำพุทธศาสนา
สาธุ
เออให้ร่ำร่ำรวยรวยให้ถูกหวยทั่วประเทศ
สาธุ
สา ธุ
พ่อก็อยากให้ลูกหลานได้ขึ้นหนังนี่ได้
จ้าบ่ได้สิได้หยัง
สา
โอ้
มาโฮมสั่งเนาะ
โฮมสางได้โฮมสางนะปู่
ยผู้ลูกคนก็ว่าพ่อขั้นเก่งป่านนั้นให้ลูกหลานถือได้ว่าท่านว่าจะมาเฮ็ดงอกงอกงัดงัดอยู่นี่แล้วว่าท่านว่า
อืม อืมอืม
ว่าว่าแม่แม่มันนี่พอว่าว่าว่าแม่แม่ผ่านว่าได้
อืมอืม
ไม่บอกปล่อยให้งง
อืม
พอ งวดนี้อีนั่งบุญรอดคือได้ว่าว่าท่านคือรอดตายว่าว่าเป็นนังถือว่ารอดเขาก็เอามาให้พ่อกิน
อืม สา สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ที่เขามาให้พ่อได้ดีได้อีนั่งบุญรอด
สาธุ เออสาธุ
ชุดกระตัดคอนมูคุณได้ชุดมาเพิ่นหูหูใจดีพ่อจำได้อยู่นะ
เออ อื
นั่น
ตั้งแต่
ม
ดูดอนพ่อคุณ
อืมอืม
ผู้ใดกะว่าเอาผ้าให้พ่อ
อืม
ผ้าชาโลงมา
อืม
พ่อมักใจไม่อีนั่งบุญรอดผู้เดียวหูจักใจละ
อืม อืม
พ่อสิไปเต้นมืออื้อว่าฉันเดินอีเดินไปมาด่วนมาด่วน
อืม ไป
อืม
พ่อก็ว่า
ชาร์จเลย
อืมอืม
เอามาชงเฉยแหม
เออ
อีนั่งราว่ารู้เรื่องนั้นใช้เฉย
จำได้เฉย
ใช่เฉยพ่อก็ได้โอกาสก็เต้นว่าฉันแหละ อีนั่งราว่าว่าได้ว่าสิไปเต้นจักคือว่าแต่บอกใช้ผ้าทะลงก็ใช้ไปตัว
อืม อื ม อืมอืม
อืม
ใช้ไปจังได้ไปหยิบร่องร่องว่าแต่ว่าว่า
อืมอืม
อืม
พ่อขโมยนะ
อืม
เพราะว่าผ้าฉลงผ้าเป็น คักแน่
<laughs> ลงปากเป็น
คักแน่อีหลีกันนังว่าอืมอ๋อลูกหลานไหนมาหาพ่ออ่ะก็ดีใจนะลูกเนาะ ได้มีบุญมาห่วงถังเมื่อนี้อีนั่งหลากก็สิไปวัดป่าโนนจำป่า
อืม
ไปให้เติมเงินไปถวายเพิ่งนั่งได้พอว่าค่ะ ไปร่ำถวายดีแล้วดีแล้วเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าช่องวัดป่าโนนจำปาก็ไม่ใช่ธรรมดานะ เอ้าลูกหลานก็ได้ไปร่ำสักการะบูชา ดีแล้วที่ได้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตแล้วลูกเรา
สา
ผู้เราคนสงสัยพอกระเป๋ามันคือยางแต่มันมีขา
สาธุ
ว่าขึ้นกระเป๋าแล้วมันกะว่ามีขาหรอก
อืม
แต่ว่ามันเป็นหยังมันคือยางแหละกะว่าหูคือกัน
อืม
มันก็หนักๆอยู่เดะล่ะ
เออมันเป็นน้ำหนัง
คันว่าลมพัดก็ได้
เนาะ
อืม
พัดกับว่าไปหรือเนาะ
อีปูติอยู่อีปูติดึง
บ่ ปู่นี่ล่ะเลาสิให้โชคให้หมาน
เออใครว่าพออยู่เนาะ
ฮะ
เพราะว่าอะไรอยู่นะ
อืม
แค่สะกิดให้รู้เฉยๆสะกิดให้รู้ว่าอยู่ในกระเป๋านี้มีของดีนะ
อืม อื
เพราะว่าจัง
อืม
ม
สี่แล้ว
จ้า
มีของดีอยู่ในกระเป๋านะพ่อว่างั้น
นำ นำนำเบอร์กระเป๋ามีความหมายบ่ปู่
อ๋อถ้าไม่มีมันไม่จริงหรอก ถ้าไม่มีมันไม่จริงหรอก เดี๋ยวค่อยเฉลยอย่าปากอย่าปาก
จ้าปู่
แล้วจะเฉลยให้ลูกหลานฟังอยู่ ว่าในกระเป๋ามันมีอะไรพอ มันมีกุมารน้อยที่ว่าละกุมารน้อยกับว่ามีกุมารไงกับว่าไม่ มันไม่เงินเงินมันไม่ดูแล้วคือไม่หันมันนักหนักนะท่านเองกับว่าที่ที่ให้อีนั่งเราไปทางให้คนเบิ่งอยู่ว่าได้จัก ได้ได้จักกี่เว้า
อืม
ได้จักขี่เนาะ
อืม
คำคำตอบอยู่นำน้ำหนักติปู่
น้ำหนักนี่เอาแต่ทางมาทางเบิ่งแล้วดึงเราด้วย
ครับ ครับ เอฟ ซี รอคอยเด้อปู่เด้อ
ว่าเชียเอาไปทางเบิ่งหรอกว่ามันเป็นหยังมันคือแรงไหน
ครับ
ตีนกับว่าไม่ว่าฉันมิแต่ขาจังมันคือคือ
อืม
อืม
ไปทั้งพ่อคิดหน่อยๆ
อืม
ก็สาธุสาธุปู่ปู่แสดงอภินิหารให้ลูกหลานเห็นเนาะปู่เนาะ
เออเพราะว่า
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไหม
ครับ
บางคนก็ไม่เชื่อ
ครับ
ว่าแม่ดอกเฮ็ดเอาว่าฉันก็รอมาเฮ็ดฉันรู้แต่ว่าเฮ็ดได้
อืม
แต่คนลากก็ยังบ่ไหวอยู่ปู่
แต่อีร่างหลากอะหลังหลังแข็งอยู่ภายกระเป๋าหนักหลายว่า
อืม
จังมันอีหยังเป็นหยังเต็มกระเป๋าเพราะหนักหลายว่า มันเป็นหยังมันคือดีได้ มันอีหยังเฮ็ดกูมันว่าว่ามีไผเฮ็ดแต่มีแต่พ่อนั่นน่ะ
ปูคือไปเที่ยวทะเลคักแท้
เออไปหาเลยน้ำเบิ่งซื่อๆหลังมันคือน้ำบัวคุ้ยอยู่บ้านว่าซั่น มันก็ว่าคือกันได้แม่น้ำไง
ไปใส่ลูกหลานก็นำเบิ่งเบิดล่ะ
อยู่บ้านก็มีแต่ห่วยแต่ห้องมีแต่บัวหัวบัวคุ้ยเท่านั้นแล้วเองนะ
อืม
อันนี้เราโดนตั้งตั้งสบายไหม
อืม
บ่มีน้ำก็
อืม
น้ำให้กับว่า
อืม
มีแต่ขี้ดินท่าย เตือนว่าดีขี้ดินท่ายขี้หูออก เออหัวชักหัวขวางไอ้ร่างรากอะไร
อืม
คักแน่เลยได้ไปเรียนกันละ เออมื่อนี้แหละมาหาพอมาสักการะบูชาเอาไก่มาสองตัว
จ้า
จ้า
เอามาให้อีพ่อฉันมาทานว่ามีของดีด้วยนะน้ำหวานก็มีนะพ่อวะ
จ้า จ้า
เออได้กินได้อีนั่งบุญรอดได้กินได้
จ้า
กับอีนั่งรำได้
จ้า
จ้า
ร่วมถวายด้วยกันนะมึงเนาะ
จ้
จ้า
เออ
า
ดีแล้วลูกได้มาหาพ่อแล้วลูกเออได้มาคุดน้ำว่าได้มาก่อท้าราได้มาทางกุศล ผลนะบุญ เออกินตะบุญเก่าหลายมันก็เหมือนเป็นนะลูก กินตะบุญเก่าบุญไม่ว่าถางว่าสะสมมันก็ว่ามีแล้วลูกแล้วหมดแล้วหมดเลยดิ
นี่ล่ะลูกหลานก็มาขอเพิ่งบารมีปู่ขอเพิ่งบารมีอี
จ้า
ถามว่าอีนั่งบุญรอดกับอีนั่งร่ำได้
พ่อ
คือได้มาหาพ่อว่าวันที่หกไม่หนังถือว่าได้มาเลย
สา
สา
พ่อสงสัยว่าถือได้มา
ธุ
ธุ
ก่อนวันที่หก ไม่งั้นคือปวดแท้ว่าปวดจังไรมันได้หลายอี
โอ้ยสา
อดว่าได้อดว่าได้
โอ้ยสาธุสาธุ
ธุอีพ่อ
ผู้นี้มาก่อนเอามาก่อนมือนั้นมันยากว่าฉันได้
อืมอืม
ว่าแต่ได้หลายๆนี่สิมาสร้างแดนนรกสวรรค์
เออแต่ว่าถือได้เฮ็ดต้นงานไงก็เก่านะ
จ้าจ้าจ้าต้นใหญ่ๆกันล่ะปู่
ออกงาถึงได้คือจะงาบักขาว
จ้า
เออดกขักดูนะ
จ้าจ้าจ้า
เช้าแล้วมือนี่ได้มาหาพ่อแล้วนะ พ่อก็สิชงคารถ คารถให้อีนั่งบุญรอดเนาะ อืมสมได้ว่าหาพอแก้เข่ามากค่ะจังว่าหนังงวดก่อนนี่แก้เข่ามาก
จ้าจ้าจ้า
งวดนี้จะสมนาคุณให้ ว่าให้ไรขึ้นได้ให้ไรกำไรเลย
จ้าให้ได้กำไรนะปู่
เอากำไรเลยนะลูกนะ
กำไรจ้า
ไรกำไรนั่งกัน ข้าวจังฉันว่าไร ขั้นพอว่าให้กับว่าไรนะลูกนะโอ้ ยงาคุณเลยพอว่าไร
คันบ่มีปู่ก็บ่อยู่ได้ปานนี้ล่ะปู่ปู่
แม่น
ว่าไม่กำลังแรงใจที่อยู่ต่อถูกที่วิต
ช่วย
พอใจสิขาดปู่ก็ไปต่อไว้
พอเมื่อยว่าค่ะ อืมขั้นไม่อีพ่อกับ
เมื่อยท้อแท้หั้นแหล้วคันปู่บ่ช่วย
มีความสุขว่าฉันว่า
มีความสุขตั่ว
เป็นที่พึ่งทางใจนะลูกเนาะ
จ้า
จ้
จ้า
พ่อเป็นที่พึ่งทางใจจิตวิญญาณทุก
า
จ้า
สิ่งทุกอย่างปรากฏขึ้นได้ ดูที่เราศรัทธาบางคนก็ไม่ศรัทธาแต่ดูไปเฉยๆ
จ้า
เพื่อวิพากษ์วิจารณ์ผู้นี้
อืม
คนมันคิดว่าคือกันนะลูกเด้อ
จ้า
โอ
ลูกคน้เราพอเราแม่แห้งคนเรากิดแล้วจบ
ยศรัทธาเพิ่น ลูก
คนร้อยล้านคน
อยู่คนละจังหวัดก็ข้ามมา
ที่ให้มาหักคือกันเป็นไปว่าไรที่ให้มาทัดทัดท่าคือกันเป็นไปว่าไรแม่ว่า
จ้า
จ้า
คนเราต่างจิตต่างใจเพราะฉะนั้นบาปบุญคุณโทษและถามว่าทอกัน ผู้ละคนถามแต่ความชั่วผู้ละคนถามแต่ความดีด้านเจ้าของผิดนะ นั่นล่ะบุญกุศลกับได้ว่าทอกันคือเลขกับว่าใดคือกัน ด้วยบุญกุศลเก่าและบุญกุศลใหม่ เออสั่งช้าชมไปเรื่อยๆแล้วก็บังเกิดขึ้นลูก เพื่อว่าปล่อยให้ตายหรอกที่ศักดิ์สิทธิ์นะลูกเรา
สา
ในเมื่อใดว่าหาพอแล้วก็สิเติมรางวัลให้วักราอยู่ดักเพื่อสิขี้หอดพ่อตาแห้งว่าหวีว่าท่านครับลูก
ธุ <laughs> ตาบ่
สา
งวกคุณงวกพี่ค่อยไปค่อยมาพอ
ดีอีหลีล่ะ เอิ้นใส่แต่ปู่แม่นบ่
แรงว่าแห้งหรอกได้พอแรงเลยว่าท่านวักราว่า
อืม
แรงว่าแห้งหรอกย่านตำรวจจับว่าขี่เร็วคือจังหัวอีนั่งสมพร อันนั้นเหยียบเอาเหยียบเอาตำรวจลงมาไม่แรงแต่ว่าถามเราหาที่พอว่า
อืม
แต่ว่าเพิ่นเป็นแรงน้อยหน่อย
อืม
แรงว่าแห้งค่ะ เออค่อยไปค่อยมามันก็หอดคือเก่านะว่าบอก
จ้ะ
พ่อก็เลยว่าโอ้บักรานี่ครับรถดีอยู่นะ
อืม
ค่อยไปค่อยมาระมัดระวัง กูจักว่าเจ้าของตาว่าหรือ
อืม
แรงค่อยๆนึง
อืม
แรงจักถิพอว่าฉันตำรวจจังว่าจับแรงเก้าสิบหนึ่งนี้
อืมเก้าสิบ
อืม
แรงเก้าสิบ ผ่านยกไปมาได้ผ่านตลอดขั้นเก้าสิบผ่านแล้วหนึ่งเด้อ ขั้นสูงกว่านั้นบ่ได้
จ้า
อืม แต่ว่าแรงเก้าสิบวันนี้พ่อก็สิเติมน้ำมันหายด้วยดอก ไปเมื่อว่าลูกร้านได้มากราบพระระบะมาขอพรน้ำพอนะลูกเนาะ
จ้ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้อีนางบุญรอดให้รอดตายและอีนางลำใหญ่พร้อมครอบครัวนะเด้
สาธุ สา ธุ
ให้รอดตาย ลูกร้านทุกผู้ทุกคน้ก็สิได้รอดตายน้องกันเนาะลูกเนาะได้ช่วยกันเทศช่วยกันถางแล้วลูกเด้อ
รอดตายนะปู่เอ ย จ้า
พอที่ให้ชายม้ายางนะ แล้วเติมน้ำมูกน้ำมันให้อีนางมา
จ้า
เอ้าคันว่าให้ก็วิกงกามาเอาจักสิบเจ็ดบาทนะ
สา
สาธุเอาตัวนี้เอาเท่านี้อีหลีเด้อปู่
ธุ
สิบเจ็ดบาทนะลูก
จะยับไปยับมา
ว่างับหรอก แต่ว่าลูกหลานก็มันหลายคนให้หลายก็มีกับว่าได้
จ้า จ้า
ให้คนละสิบเจ็ดบาทไปกลับได้อยู่นี่
จ้า อืม
เห็นว่าสิบเจ็ดบาทก็จะว่ามันหน่อยแล้วลูกเด้อมันได้หลายมั้งอืม
ไปกลับบ่ปู่
ไปกลับได้ลูก ไปกลับได้
จ้าไปกลับ
ไปกลับได้ ไปกลับได้ แต่ว่าย่ำว่าหาพอแต่งขันหาเป็นแล้วลูกเด้อ
จ้า
แต่งขันหา
อืม
ไปกลับได้สิบเจ็ดบาท
อืม
มันเป็นจังทันนะ
หนึ่งเจ็ด
มันจังถือได้แล้วลูกเด้อให้แต่งขันหา
ใจแล้วปู่ว่ามันสิ
ขันห้ามาก่อนแล้ว
ห้า
โอเคนะโอเคนะโอเคเออ
จ้าจ้า
ร่าร่าไรลูกอ่ะพากันไปกินข้าวกินน้ำใช่ไหม
เอาอันนี้อีกนี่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 
อันไหนอีกลูกอันไหนอีก
นี่นางขันทองค่ะนางขันทองพินนอกอยู่กรุงเทพ
โอ้ โอ้ ขันทอง
บุญขันให้ปู่แน่ว่าซั่น
เออมันถึงไม่โฉกไม่ราไม่โฉกไม่หวานว่ามันมาบุกข้อเข็นไม่หาว่าไม่ถามหาตัวหาราไม่นั่งที่ว่าไหนก็ได้นับกัน
ค่ะ
เออคือพอบอกนะว่าได้อยู่นะลูกเด้อ ถึงไม่โฉกไม่ราไม่โฉกไม่หวานอยู่นะลูกเด้อ
ค่ะ
เอาอดเอาสักอันผู้ใดเป็นดีเป็นคิดก็อดเอาสักอัน บ่ตายนะ ได้อยู่นะลูกเด้อ
จะให้อดโดนหลายปู่ให้ได้แหน่ไปใช้หนี้ใช้
ได้อยู่ อ๋อฉันตัวว่าโอ๊ตมันก็ได้หน่อยนะที่แล้ว กระชายท้องมือไปหลายๆแต่ตัว เพราะแต่ฝากห้าร้อย ถึงว่าเบิกสองมือพอกับว่าใคร เออกระจังทัน
ปู่แม่
เออ ก็ถือเบิกล่วงหน้าว่ะเด็กเทนว่ะโอ้ยทักแน่
เบิกล่วงหน้าบ่
เบิกล่วงหน้าบ่ได้บ่ปู่
เนาะ พ่อขอเบิกล่วงหน้าไม่ว่าทันว่าเออ ผู้ใดก็อยากเบิกล่วงหน้า ผู้ขาที่ใช้ที่หลังหลับว่าทันว่า
อืม
โอ้ว่าปวดหัวทางนั้นลูกหลานผู้ใดก็อยากรัดคิ้วกันนะ
อืม
อย่าเฝ้ารัดคิ้วอดเอา มันถือได้หรอกแต่ว่างวดนี้อนุมัติเมื่อคือว่า
สา
เออไม่ต้องรอบัตรคิวเอออนุญาต
ธุปู่เอ้ยโปรดลูกโปรดหลาน
เพราะว่าลูกหลานก็ไม่ต้องพูดจำเป็นนะลูกเนาะ
ค่ะ
อ่ะเปิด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 แล้วกัน
ปู่
เออ
เอฟ ซี ของแตงโมครับ
เออเอามาลูก
ร่วมทำบุญครับ
เออร่วมทำบุญฝากอีกเจ๊แตงโมมาเจ๊แตงโมพาด้วย พ่อเอ้ยว่าเห็นกระเป๋าแรงผู้ข้ากระยานคือกันไร พ่อจะหลอกจะหลอนไป พ่อถือว่าหลอกกัน หลอกกันเล่นแฉะแฉะแต่ว่าพ่อ จะเห็นอีกจากเถื่อทุกอย่างนะ
อืม
ผู้ใดก็อยากเห็นพ่อเห็นว่าเรา ขั้นเห็นถือเป็นจังไรว่าว่า ถือว่าไข่หัวโขนอยู่ว่ะ ขั้นเห็นความรอพอเอา เอาหางไม่ถกไม่ราไม่ถกไม่หวานนะลูกเด้ออายุวันนะถึกขับพระเออไหลรวมสางรวมแปลงเอาอีนั่ง
สาธุสาธุปู่
อียังค่ะเอาอีนั่งแตงโม
เป่า เป่าหัวเป่าขาให้ลูกแม่ปู่
เป้าหยังอีก เอาหน้ามา
สมาเจ็บสมาปวด
ว่าต้องไปเป้าดอกค่ะเอาน้ำมันมาหน่ะน้ำมันยก
โอ้ยสาธุ
เอามา
น้ำมันมา
สาธุสาธ
สองขวดเด้อเฒ่า
ุ
เออถือเป้าหาดอก
ให้นางลำไยขวดหนึ่ง
ครับสวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวครับมาติดตามเรื่องกระเป๋าแม่ครูเพิ่นเลียนขยับได้เนาะครับเนาะขยับได้ก็น่าเหลือเชื่อเด้อมหัศจรรย์เนาะครับเนาะก็ติดตามคลิปฟังคลิปดีๆครับว่าเรื่องเป็นไปเป็นมาจั่งใดก็ฟังปู่ตาเว้าเด้อครับเด้อคันให้แอดเว้าก็สิว่าแอดเว้านะครับเนาะก็เบิ่งตามคลิปที่แอดอ่ายิ้มแล้วรวยลงก่อนเด้อครับเด้อครับเบิ่งดีๆครับมันขยับได้จั่งใดครับมื้อนี้ปู่ตายังบอกให้ยิ้มแล้วรวย เอากระเป๋าของแม่ครูไปชั่งน้ำหนักเบิ่งนะครับเด้อว่าสิได้จักกิโลครับเดี๋ยวอ่าคลิปต่อไปก็ติดตามเด้อครับเด้อว่ามันจะได้จักกิโลครับสำหรับสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะปู่ตาเฮาก็ให้ค่าอ่าให้แล่นรถให้พ่อเราแล่นรถเนาะผู้พาแม่บุญรอดมาจากอ่าบ้านเนาะครับเนาะให้แล่นเก้าสิบเด้อครับเด้อตำรวจค่อยสิบ่จับ แล้วก็ค่าน้ำมันเด้อครับเด้อค่าน้ำมันก็สิบเจ็ดบาทครับปู่ส่งค่าน้ำมันแม่บุญรอดครับคือว่าเพิ่นเหลือตัวเนาะครับเนาะแม่บุญรอดกับตัวพ่อเพิ่นก็ได้เอาข้าวเอาน้ำมาส่งปู่ตลอดเนาะครับเนาะเขาว่าข้าวเปียกข้าวเหนียวเพิ่นก็มาถวายปู่ตลอดครับทางอ่าปู่ก็เลยให้ค่าน้ำมันและก็ให้ขี่รถก็บ่ให้เกินเก้าสิบเนาะครับเนาะครับก็ก็ก่อนสิเอาอ่านั่นก็เอาขันหามาแต่งมาให้ปู่กันนะครับเนาะก็เป็นห้าหนึ่งเจ็ดหรือว่าหนึ่งเจ็ดครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มละรวยก็ขอกราบสวัสดีครับ